สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาเล่าขบวนการนินจาคาคุเรนเจอร์ตอนที่ห้าซึ่งตอนนั้นก็มีชื่อตอนว่าเกมเขาวงกตตัดภาพมาที่ไซโซที่เลือกชุดอยู่ดูราคาพวกแพงเกินหนีเลยละกันไม่อยู่แล้วแล้วก็ออกมาเจอเด็กที่กำลังโดนรถชนเลยช่วยไว้ได้ทันไซโซก็เลยไปแต่ว่าดันลืมกระเป๋าตังค์และปีศาจในคราวนี้คือเจ้าพวกนี้และมันก็กำลังดูอยู่ตัดภาพมาที่ไซโซที่มาทุกคนนั้นก็ไม่อยู่ไซโซก็เพิ่งรู้ตัวว่ากระเป๋าตังค์หายเด็กคนนี้ก็มาคืนหลังจากนั้นไอ้สองคนนี้ก็ได้หมุนโจรทั้งสองหายตัวไปแล้วก็มาที่นี่มันคือเขาวงกตทั้งสองก็พนันกันซึ่งไอ้นี่นั้นแทงพนันกับเด็กด้วยเหรียญทองสิบเหรียญส่วนไอ้แว่นก็แทงกับไซโซในราคาเดียวกันก็อันนี้ก็ขอข้ามเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ที่นี่นั้นก็ใช้วิชานินจาไม่ได้
โอ้ทำไมใช้วิชานินจาไม่ได้แล้วเนี่ย
ตัดภาพมาที่ทั้งสี่ที่ติดต่อไซโซและก็ติดต่อไซโซไม่ได้เลยส่วนผลคือไซโซเป็นฝ่ายชนะไซโซก็ออกมาพร้อมกับเจอแว่นดำมอบเหรียญทองให้แล้วเขาก็จากไปส่วนเด็กคนนี้ก็เจอกับหมวกเหลืองแล้วก็กลายร่างเป็นปีศาจกำแพงพร้อมกับอธิบายตัดภาพมาที่ทั้งสี่ที่ตามหาไซโซเลยติดต่อมาพร้อมกับบอกสถานที่แต่พอได้ยินเสียงเด็กเลยแปลงร่างเพราะข้างในนั้นใช้วิชานินจาไม่ได้แล้วก็เข้าไปส่วนฝั่งซาสึเกะนั้นบันไดยูก็โผล่มาพร้อมทั้งบอกว่าให้เชื่อมั่นในความคิดตัดภาพมาที่เด็กที่จะตายให้ได้ไซโซก็รีบวิ่งทนไม่ไหวละต่อยเลยละกันแล้วก็มาช่วยได้ทันพวกโรโรก็ออกมาทั้งสี่ก็มาสู้กันในร่างคนกันก่อนแล้วก็แปลงร่างออกมาสู้ข้างนอกกันดีกว่าปีศาจกำแพงก็เปลี่ยนร่าง โจมตีไปจนปีศาจกำแพงทนไม่ไหวเลยขยายร่างไซโซเลยใช้เครื่องนินจาเป็นบลูโรกันสู้กันซะหน่อยแต่ว่าก็มีคนมาช่วยนั่นคือดวงตาอันมหึมาปีศาจกำแพงเลยหนีไปแล้วเด็กคนนี้ก็มาหาไซโซพร้อมทั้งบอกว่ากระเป๋าตังค์นั้นตกอยู่ในเขาวงกตไซโซเลยเอาเหรียญออกมามันคือทองนั่นเองเลยแย่งกันสุดท้ายก็ตามภาพเลยครับอดเลยตัดภาพมาที่สองและคนแว่นดำคือ
อยู่ในเขาวงกต
ถอดแว่นก่อน
ก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe แล้วเจอกันใหม่หน้าตอนนี้ก็ว่า see you again.